Da ProPerty ที่ดินสวยบ้านสวนรีสอร์ท สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานก็มีที่ดินวิวเขาสวยๆ ยาวตลอดแนวมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะคะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้เป็นเนินสโลปนะคะ ด้านหลังติดคลองน้ำค่ะ น้ำประปาไฟฟ้ามีพร้อมครบเลยนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนกว้าง ห้าสิบเจ็ด เมตร ด้านหลังติดคลอง ห้าสิบแปด เมตร และด้านข้างยาวลึก สองร้อยสิบแปด เมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีชุมชนหมู่บ้าน ตลาดร้านค้า และจุดชมวิวหน้าอำเภอเขาค้อห่างประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลเมตร วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร อำเภอหล่มสัก สิบสอง กิโลเมตร และตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ แยกถนนลาดยางชนบท หนึ่ง กิโลเมตร พื้นที่นี้ตั้งอยู่ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขนาดพื้นที่ดิน เจ็ดไร่ สองงาน สิบห้า ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะคะ ราคาขายไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาชมที่ดินสามารถติดต่อสอบถามทางทีมงานเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ